บางสีคำพอง อากาธาแม่พุทธาว่องไว เซซิเรียบุตรศรีว่องไว บีเบียนาคำไพว่องไว และมาริยาพรว่องไว ข้ารับใช้ที่พระองค์ทรงให้ประกาศพระวาจาของพระองค์ด้วยชีวิต ยืนยันความเชื่อของตนด้วยความรักและกล้าหาญ ถึงขั้นวีรกรรมมอบชีวิตเป็นพยานยืนยันถึงพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพร ให้พระธาตุบุญญราศีนี้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น เพื่อพวกลูกผู้วอนขอพระพรผ่านทางบุญญราศีทั้งเจ็ดนี้ จะได้มีความเชื่อและศรัทธาในพระองค์นับวันยิ่งมากขึ้น ลูกวอนขอพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด อาเมน
ตามพระพรต่างๆที่เราปรารถนาผ่านทางท่านบุญญาราศี เราร่วมจิตร่วมใจกัน นะ เดี๋ยวจะปล่อย ลูกโป่ง ต่างคนต่างก็มีลูกโป่งในมือ ร่วมใจกัน อธิษฐานขอพรพระเจ้าร่วมกัน
ครับขณะนี้หัวใจทุกดวงก็ได้ล่องลอยสู่บนท้องฟ้านะครับแห่งคำภาวนาของพวกเราทุกคน ครับเชิญพี่น้องได้หันกลับเข้ามาข้างในได้นะครับ